โอเคโอเค
เสียงเหมือนแอดเจเลย
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ตั้งใจนะครับตั้งใจเล่นเออแต่ก็บอก
โอเคโอเค ชิบกาย
รอด
ละละละ
ชิบกาย
เสียงเด็กมากเลย
อ้าว อ้าวกูตายแล้วอ่ะ อ้าวยังไม่เริ่มนี่หว่าโอ้โหกูไอ
เขาบอกเจอเกมยากว่ะ
ไม่ยากอ่ะ
เอ พี เอส ตกว่ะ stream แล้ว เอ พี เอส ตกไอ้เหี้ย
ปิดไปแล้ว
กูเห็นแล้ว
โอ้โห หัวแตก ดีงามมากเลยนัดเดียวหัวแตก
เราไปมันดี
รัชบีมากไหม
ช่างมันเล่นได้กูเก่ง
เอาบีก็บีครับ
ไปไหนนะ
เขาบอกบีว่ะเขาบอกบีก็บีเลย อ้าวไอเหลือง
เหลืองเอาเหลืองไม่อยู่
ฮะ
อ้าว
ดู
เงียบ
ไปเลยไปเลยครับไปเลยไปเลย
แล้วอาจจะไม่อยู่
เอไอบีเอบีเหี้ยเหี้ยมันง่ายยังวะ
ระเบิดอยู่ที่ใครอะ ระระเบิดระเบิดไกด์ระเบิด
ระเบิดระเบิดไง
ไม่ใช่
เอ้ย
อยู่ที่พี่เขานี่หว่า
ข้างบนแล้วจะดูผม
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้างบน
ทางซ้ายก็มา
โอ้โหระเบิดเต็มเต็มหน้ากูเลย
เหลือง เหลืองจะมาเก็บหมดว่าเหลือง
เออกูตาย
ค่อนข้างจะยาก
ตาย
ก็บอกบอกแล้วเลิกจริง
หัวแตกกันไว
เสียงเสียงคล้ายๆไกด์เวลาเปิดไมค์พูดแล้วไมค์จ่อปาก
แต่ถ้าช่วยยิงก็ไม่ยากหรอก เก็บไปส่งที่เหลือไม่เก็บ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 
เก็บสองที่เหลือไม่เก็บ
ไปไหนไปไหน
เก็บเก็บอีโก้ครับอีโก้
อ้าวอีโค อีโคไม่ทันแล้วครับ
รัดบีก็ได้ครับอีโก้
ชิปเกาะมันเนาะ
โอ้โหพี่เหลือพันเดียวเองเหรอ
บอกช้าไปเนี่ย
รัดไปเลยครับไม่ต้องอะไรแล้วอีโก้ ได้แพนแล้วก็พอใจแล้วแพนแพนครับแพนแพนคนแพนก็แพน
กล้องเหรอแพน
วางดิวางดิ
วางแล้วแป๊บนึงดิ
ระเบิดมันอยู่
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย กูเลิก stream ได้ไหมแม่ง lag มากเลยเลิก stream จบ
เลิกเลยเลิกเลยเลิกเลย
เลิกเลยเลิกเลย